วันนี้น้ำตาลมี สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ เข้ามาหนึ่งคู่นะ สภาพสวยมากเลยอะ่ะ เหมือนแบบเหมือนยางใหม่เลยอะค่ะ สภาพแบบตีไป เก้าสิบแปด-เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย น้องแค่มีฝุ่นเกาะเฉยๆนะ ที่เหลือก็คือใหม่มากๆเลย ตัวนี้น่าจะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ เพราะดอกยังเหลือเยอะเหลือเต็มอยู่เลยนะคะ นี่เลยให้ดูเหลี่ยมดูมุมเนาะว่าแบบว่าเหลี่ยมมุมก็ยังแบบเป๊ะอยู่เลยนะคะ น่าจะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลย ตัวนี้ยี่ห้อ Sumo Super Track นะคะ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ นะ พี่ๆท่านใดที่แบบอยากหายางมือหนึ่งนะ แล้วแบบรู้สึกว่ายางมือหนึ่งแบบราคาสูงมาจัดตัวนี้ได้เลย ประหยัดไปได้หลายบาทเลย คู่นี้น้ำตาลขอปล่อยที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มแล้วเนาะเอ่อด้านในให้ดูนะ มันไม่มีรอยปากรอยรั่วอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยเนาะตัวนี้นะคะ พร้อมใช้งานสวยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนมารับเองหน้าร้านได้น้ำตาลก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปเนาะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ได้คู่นี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคู่นี้รหัสสินค้า หกหกศูนย์ นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้งรหัสนี้ได้เลย คู่นี้สวยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ